เรื่อง department store เนี่ยนะครับพี่ผมไปทากาชิมายะ
อ๋ออ๋อ
ไอที่แนงอินซิตี้อ่ะพี่ในตรงออชาร์ดอ่ะ
อืม
ไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว
อืม
มันยังไงมันก็อย่างนั้นไม่มีการ renovate
ไม่พี่ก็ยังมองว่าจริงๆในอาเซียนโดย
อืม
จี ดี พี เนี่ยเราอาจจะต่ำกว่าอินโดนีเซียเท่านั้นนะแต่อินโดนีเซียใหญ่กว่าเรานะ
อืม
ว่าประเทศเขาสองร้อยล้านคนนะครับพี่
ผู้คน อ่าเนี่ย นอกนั้นเนี่ยเราเป็นอันดับที่สองหรือและบางครั้งเนี่ยเราขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยนะเราเคยเป็นนะเราเคยมีแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดใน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  area มาแล้ว
อ่า
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าเรายังปล่อยให้ประเทศไทยเนี่ยล้าหลังหรือว่าเสลอทางการเมืองอย่างที่เป็นมาขณะนี้นะที่เคยเป็นมาเนี่ยตั้งแต่สี่เก้ามาถึงปัจจุบันเออถึงถึงถ้าสามสิบปีแล้วผมยืนยันนะฮะ อาเซียนเขาไม่เอาด้วย
ก็ไม่รู้แล้วคือวันนี้นี่มันสัญญาณออกมาดี
คือธุรกิจเนี่ยนะครับพี่คือ
สัญญาณดีสัญญาณดี
ธุรกิจเนี่ยเขาไม่
ครับ
ตอนนี้ผมว่าธุรกิจเนี่ยเขาไม่สนใจอย่าง ซี พี หรือเจียงเจ้าเสือ
อืม
เขาไม่เขาไม่เขาไม่อ่า
ไอ้เจริญเนี่ยอ่าเจริญเนี่ย
อืม
คือเขาไปซื้อพี่เขาไปซื้อบริษัท เอฟ แอนด์ เอ็น
อืม
อืม
ซึ่งเป็น
Fraser and Neave อ่า
ซื้อนะครับพี่ทุนเนี่ยนะครับสิบ
ซื้อครับซื้อ
อืม
พันล้านเหรียญสามแสนล้านบาท
อืม
แล้วพี่เขาคิดว่าเขาจะมาสนใจไอ้ระบอบอำมาตย์เฮงซวยในประเทศไทยเหรอนักธุรกิจเขาไม่สนใจแล้ว
เอฟแอนด์เอ็น เอฟแอนด์เอ็น
ครับ
เป็น beverage ที่ใหญ่มากนะฮะแล้วก็ควบคุมเนี่ยเราได้ยินชื่อ
อืม
มีไทเกอร์ เบียร์
Fraser and Neave แต่เป็นจริงได้เต็มไปหมดเลย
อืม อืม
อ่า
แล้วในบางประเทศเนี่ยควบซื้อเขาทำเป๊ปซี่ทำโค้กเนี่ยนะ
ครับ
อืม
แต่เขาเป็น bottler
ครับเป็นบอสอ่า
อืมอืม
อ่าเป็น bottler คือผู้บรรจุขวด
ครับคุณจุอืม
ครับอืม
ก็ ก็คือระบบเศรษฐกิจเนี่ยถ้าผมเป็นนายทุนนะ
อืม
ก็สรุปนะคือคือวันนี้
ไม่ ใหญ่นะ
ชัดเจนในสภา
อืมอืม
นะครับกรณีของพรบปรองดอง
เออลอง
ผ่านวาระแรกแบบเรียกว่าฉิว
หา ถล่มทลายกระทืบ
ชิวชิว
ไม่พี่ขา
คือชิวชิวนี่หมายถึงอะไรประเทศ
ไม่
ฮะ
คือมันเป็นเรื่องของคนที่คิดพรรคที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเชี่ยวกรากทางการเมือง
ครับ อืม
นะ
แต่หน้าแหกเป็นแถบๆเลย
คิดว่าเชี่ยวกรากทางการเมืองเล่นเกมการเมือง
ครับ เออ
บุญยอด <laughs> บุญยอดประท้วงอะไรนักหนา
เออ
คือบุญยอดสกุลชัย
ไม่ได้ประท้วง
อะไร
นับขอนับองค์ประชุ
เขาเขาเขาก่อนจะมาถึงนับองค์ประชุมเนี่ยคือเขา
ม
ครับ
ประท้วงจนแบบเขาลืมไปละ
อืม
ไม่รู้จะมีมุกไหนแล้วขอนับองค์ประชุม
อ่าเสร็จพอนับองค์ประชุม
โอ้โห ท่านประธานนะ ผมเพิ่งได้ยินนะท่านเจริญว่าอ๋อได้
อ่า
แกคงแกคงแกคงเซ็งสุดๆแล้ว
<laughs> อ๋อนับองค์ประชุมเหรอได้
อ่า
คือผมเชื่อว่าท่านประธานเซ็งสุดๆจริงๆอย่างที่ว่านะ
เออ
คือ
กดออดเลยออ
มันกวนเท้ามาตลอด
ดกดออดยาวอ่ะ
เออคนเมื่อเข้าห้องประชุมเนี่ย
ให้เข้าเข้าประชุม สองร้อยกว่าสองร้อยเก้าสิบกว่า
คือนับว่าสองร้อยเก้าสิบก็เกินคือก็หยุดนับ
เกินเกินกึ่งหนึ่งแล้ว
เกินเกินสองร้อยห้าสิบแล้ว
นะคือเกินเกินองค์ประชุมแล้ว
อืม
พอเสร็จไวยพจน์อภรรัตน์ ขอเสนอปิดประชุมโอ้โหเฮเออปิดการไปเออ
ปิดการอภิปรายปิดการอภิปราย
ปิดการไปโอ้โหเฮเลย สุเทพกำลัง ยังไม่จบอ่ะ
อ่า
กำลังเขาเรียกอะไรนะไอไอไอไม่ใช่ไอ
ครับ
ขอขอขอแก้ตัว
อ่ากำลังไม่ใช้สิทธิพาดพิงครับ
หมายถึงว่า เออขอขอแก้ขอเข้าพาดพิงที่ณัฐวุฒิเขาพูดไปแล้ว
อืม
แล้ว ผมชอบใจตรงไหนรู้ป่ะ
ครับ
จุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์
อืม
บอกพรรคฝ่ายค้านยังเหลือตั้งหกสิบคน
อืม
เออ
เพิ่งพูดไปได้แค่สี่คน
เออ
เออก็จะพูดทำไม
แต่ชูวิทย์บอกว่า
คนก็ไม่สนใจ
ชูวิทย์บอกว่าพูดไปทำไมพูดไปก็ไม่มีใครฟังใคร
อ่า
ผมไปด้วยไปประชุม ในสภานะฮะแล้วเสร็จแล้วไอ้คุณบุญยอดเนี่ยหน้าแตกหน้าแหกจริง
อืม
เพราะอยู่ๆเนี่ยไปเล่นเกมนี้ทำไม
อืมอืม
ก็คือมันตั้ง
เพราะปกติเนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะคือเมื่อวานเนี่ยเขาตกลงว่าสิบแปดนาฬิกาวันนี้จะ
คือ ใช่
ครับอืม
ยุติแต่ปรากฏว่าสิบหกนาฬิกา คือเมื่อวานนี้มันเล่นป่วนป่วนสภาไปหกชั่วโมง
ก็ มันมันก็เป็นธรรมอ่ะนะในเมื่อมันใช้วิธีการแบบนี้เนี่ยทำไมเราจะต้องไปยอมให้ไอ้
อ่า อ่า
คือไม่
พรรค
ใช่
พรรคที่สถุนถอยนะที่
อืม
อ่า
ทำให้ระบอบสภาของประเทศไทยเนี่ยเสียหายเพราะไอ้คนพวกนี้เนี่ย
อืม ครับ
มันมากลาง
ใช้เวลาใช้เวลาของรัฐสภา
กลางอยู่ในสภาที่ประชาชนเนี่ยเลือกเข้ามา
อ่า
คนเขาจะทำงานอ่ะเขาไม่ได้มากวนโอยประชาชนแบบนี้
อืมแล้วเสร็จแล้วระวังนะ
ผมทุเรศมากเลยที่มันโหเนี่ยเลวทรามมากไอ้พรรคนี้
แล้วระวังนะเตรียมตอบเขาให้ได้เลยนะ
เจ็ด เจ็ดวันนะคะภายในเจ็ดวัน
เออ
เออแล้วก็แล้วบอกว่าเนี่ยแปรยติภายในเจ็ดวันปกติสิบ
นะคะ
เออ
ห้านะ
ใช่
ทั่วๆไปนะคือแบบ
เขาให้สิบห้า
เดี๋ยวนี้สิบห้าวันแต่คราวนี้เหรออ๋อได้พรรคเพื่อไทยจัดให้เอา
อ่า
เจ็ดวันเจ็ดวัน
แค่เจ็ดวันแล้วกัน
เออ
ประมาณกลางเดือนกันยา
อืม
กลางกันยานะท่านผู้ชมครับ
ครับ
ผ่านวาระสามแล้วก็จะส่งเข้าไปที่
เออลงพระปรมาภิไธย
ไม่ใช่
ไม่ใช่วุฒิสภา
วุฒิสมาชิก
วุฒิสภาอ๋อใช่ใช่ต้องส่งวุฒิสภาก่อน
อ่าวุฒิสภาก่อน นะ วุฒิสภาเนี่ยแน่นอนฮะ
อืม
มันมันจะถ่วงแต่ไม่ไม่รู้นะไอ้สี่สิบสวเนี่ย
อืม
มันเข้าใจมันมีเจ็ดสิบหกหรือเปล่าไม่รู้
อืม
แต่ที่แน่คือที่เลือกตั้งมาเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ย ยืนข้างประชาธิปไตยแล้ว
ครับ
คือ
ไอ้สามสิบที่ลากตั้งเนี่ยโอเค
คือบางท่านพี่บางท่านก็ต้องบอกว่าบางท่านก็ถึงแม้ว่าจะมาหลักจากลากตั้ง
ก็ใช่ไง
ท่านยังมีมโนสำนึก
ไม่ใช่ไอ้สี่สิบสวเนี่ยตอนนี้มันบอกมันมีสี่สิบสว
อ่า
จะถึงยี่สิบไหม
ใครคือเพราะว่าสถานการณ์การเมืองมัน
อ่ามัน
ไม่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 ผม
เปลี่ยน
เปลี่ยน
มั่นใจว่าสวะนี่ก็เป็นสวะสี่สิบเหมือนเดิม
สว่างก็เป็นสว่าง
ยังสี่สิบเหมือนเดิมเหรอ
อ่า
แล้วก็เสร็จแล้วมันยังมีไงคือสี่สิบเนี่ยมันก็ไม่ใช่เจ็ดสิบหกไม่ใช่เจ็ดสิบสาม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่เจ็ดสิบสี
ใช่ไหม เจ็ดสิบ่สามเพราะว่าตอนนี้มันเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ฮะ
ไม่ใช่
อ่า
อ๋อลดไปหนึ่งคนใช่ไหม
อ่าลดไปหนึ่งใช่
อืมอืม
นะฮะมันร้อยห้าสิบใช่ไหมเจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย โอเคแต่ไอ้ไอ้รสนาไปคนหนึ่ง
อ่า
<laughs> โยนให้มันไปโยนให้หมากิน
อ่าพี่แต่ว่าก็คืออ่ะ
อ่าก็น่าจะผ่านนะครับ
คือ คือผ่ายังผม
หมายถึงไอ้ไอ้วุฒิสมาชิกน่าจะผ่าน
คือผมเชื่อว่าตอนนี้สัญญาณพิเศษเนี่ยนะคะอ๋อสัญญาณแรงสูงมากเลยค่ะ
อืม สัญญา อยู่ใกล้ๆนี้
อ่า
อยู่แถวลานพระรูป
สัญญาณแรงสูงเนี่ยนะครับส่งมาแล้วแล้วก็เป็นสัญญาณซึ่งผมคิดว่า
อ่า อ่า
ครับ
คืออยู่ในทำชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตย
อ่าความชอบธรรมใช่ ครับ
นะครับก็สัญญาณส่งมาแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ในทุนเพราะมันจะเกิดเหตุการณ์ว่านัดแล้วไม่มาไงพี่
นะ อืม ก็ ก็ตรงนี้ไงคือ ผมผมเชื่อเมื่อวานเนี่ยนะตอนตอนช่วงประมาณสักตีสี่ตีห้าเนี่ย คงโทรศัพท์พูดนะเฮ้ยมายัง
โอ้โหไม่ไม่เดี๋ยวก่อนพี่เงินเงินอยู่ไหนโอ้ช่วงไม่ได้เลยครับธนาคารปิดครับโอ้ขอโทษครับโอ้ไม่ได้เลยครับ
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ไม่ได้ครับนายยังไม่ได้เซ็นอีกคน
ธนาคารปิด อ๋อ
ท่านไปต่างประเทศฮะเช็คไม่ผ่าน
เช็คเช็คไม่ผ่านเออเช็คไม่ผ่านไม่ได้
ฮะต้องเอาไป
คือแล้วคันนี้เขาบอกว่า
อ๋อถ้าเงินไม่มาอ๋อผม เนี่ยรถรถนี่น้ำมันยังไม่เติมน้ำมันเลยนะ
หรือไม่ว่าเอ๊ะทำไม เฮ้ยทำไมผมโทรตั้งนานมันไม่ยอมรับอ่ะทำไมไม่รับอ่ะ
อ่า อ่ะพี่คันนี้ทุกคนกำลัง
เออ
อืม
ไปพะวง
อืม
น่ะ
เรื่ององค์กรอิสระ
อืม
ครับ
ก็ตอนนี้นะพอก็อย่างที่บอกไงแต่
อืมอืม
ก็คือหมดตอนนี้สมรภูมิเกี่ยวกับพรบปองดองเนี่ย
ครับ
บรรเทาไปละ
อืม
สิ่งที่จะเข้ามาเสียบต่อ
อืม
จากนี้ไปนะก็คืองบประมาณ
ครับ
งบประมาณก็คงไม่น่ามีอะไรนะแต่ตัวที่น่าจะมีเรื่องมีราวเนี่ยก็คงอยู่มากลางเดือนหน้าอีกก็แหละ
ครับ
ก็คือเรื่องของแก้รัฐธรรมนูญ
พี่เดี๋ยวก่อน พี่ยังเชื่อไหมว่าจะมีจะมีเรื่อง
เออถ้า
มัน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 ยังว่าไม่ได้แต่
ผมผมผมประเมินว่าเดี๋ยวว่ามันอาจจะมีนะฮะแต่ว่ามันมันอาจจะมาด้วยวิธีไหน
อืม อาจจะมีแต่ว่ามัน จะคุมได้หรือเปล่า
อ่า
อาจจะมาจากองค์กรอิสระนะฮะหรืออาจจะมา
อืม
พี่เดี๋ยวองค์กรอิสระเนี่ยแต่ตอนนี้ไม่มีประธานไม่มีประธานใครเป็นคนเรียกประชุม
จากอะไรแล้วปัญหามันจะอยู่ ไม่ไม่เขากำลังพูดถึงปปช
กำลัง
ใครเป็นคนเรียกประชุม
ปปชที่จะจะชี้เป้า
ไม่อันนี้ที่เต้ที่เต้พูดเนี่ยที่เต้พูดเนี่ยคือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ตัวสามหนึ่ง
ใครเป็นคนเรียกประชุม
ก็คือ
เลขา
มันไอตอนนี้มันกำลังรอให้วุฒิสมาชิก
เลือก
สรรหา
อ่ะ
อืม
แต่ครั้นี้ปปชอย่างที่เราผมเพิ่งทราบว่าทุกวันนี้ก็ยังไม่มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า
อืม
ใช่
อืม
ใช่ใช่ไหมครับพี่เพราะฉะนั้นคุณปฏิบัติหน้าที่อยู่ได้ไง
ใช่
ก็เขาก็บอกว่าเขาได้รับการแต่งตั้งโดย
คมช
รัฐาธิปัตย์คมช
แล้ว แล้วคปคมันอยู่ไหน
ไปไปแล้วกลับบ้านไปแล้ว
ก็เนี่ย มันไม่มีแล้วอ่ะ
อ่า
ก็ไม่รู้รัฐธรรมนูญปีปีห้าสิบบอกว่าสามศูนย์เก้า
เออ ต้องเอาสามศูนย์เก้ามาบล็อกไว้
ไม่ว่าการใดในอดีตปัจจุบันและอนาคต
อ๋อ
เออ
ไม่มีความผิดอันเนี้ยสามศูนย์เก้าอีกตัวหนึ่งเนี่ย
อ๋ออ๋อเคอร์พีคือเก้าปปปปชเก้าคน
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญแปดคน
เก้า ตอนนี้เหลือแปดใช่
เหลือแปดคน
อืม
ก็
ไม่ไม่ผมผมฝากความเห็นนิดหนึ่งนะจริงๆแล้วเนี่ยนะรัฐธรรมนูญเนี่ยทุกฉบับเนี่ยนะ
อ่าใช่ อืม ครับ
มันโดนฉีกมาหมดนะ
อืม
อืม
แล้วทำไมห้าสิบเย็นเราจะฉีกมันด้วยตัวพวกเรามันไม่ได้
ก็ก็คือตอนนี้มันมีมันมี
ไอ้สิ่งสามศูนย์เก้าที่มันพูดเนี่ยถ้าเราไม่รับรู้รู้กับมันเนี่ยทำไมจะทำไม่ได้เพราะความสำคัญจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
มันไม่ได้อยู่ที่ตัวอักษร
ใช่
อืม
มันอยู่ที่การ
การยอม
การบังคับใช้
ที่คนเนี่ยนะ
การ
อ่า
บังคับใช้ได้หรือเปล่า
บังคับใช้
ก็ก็กรณีของที่อาจารย์อาจารย์วรเจตน์ไง
อ่าใช่
นะฮะที่ที่อะไรนะโต้นะ
ถ้าหากว่ามันเกิดความขัดแย้งขึ้นมาระหว่างระหว่างองค์กรอะไรเงี้ยต้องกลับไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่า
อะไรนะ อืม
de facto คือประชาชนเป็นผู้ตัดสินครับ
de facto อืม
ว่าประชาชนต้องการอะไร
อืมครับผม
แล้วท่านคิดว่าประชาชนต้องการอะไร
ซึ่งตอนนี้มันชัดเจนแล้วไงเต้
เออ
ตอนนี้นะความความเชื่อถือในองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นตุลาการปปช
โอ้ อ่า
นะครับส่วนกกตเนี่ย
เออ
รออีกอึดใจนะอีกเดือนกว่าๆนะฮะ
ก็หมดแล้วหมดอายุ
หมดเวรหมดกรรมกัน
หมด พี่แล้วแล้วแล้ว
กรวดน้ำความขันกันได้
จุดนี้
ไม่
ฮะ
กวดน้ำความขันแล้วไปไหนก็ไป
ไม่ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งพี่ก่อนที่จะลืมเมื่อวานเนี่ยที่ฟังใน
อ่า อ่า
อืม
รัฐสภาประเทศ
อืม
ต้องเป็นนิติรัฐ
ใครพูด
นิติธรรมใครก็ไม่รู้แหละไอ้พวกมันนั่นแหละประชาธิปัตย์นั่นแหละ
อ่า อ่า
คุณครับ ประเทศ
อืม
ต้องเป็นนิติรัฐและนิติธรรมถูกต้องแต่ไอ้กฎหมายซึ่งมันมาจากการยอกดหัวประชาชนไอ้ผู้ใช้กฎหมายซึ่งมันยอมรับอำนาจซึ่งมันไม่ได้มีบรรจุไว้ในกฎหมายอย่างตุลาการเนี่ย
อืม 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 อืม
นะครับพี่ไปยอมรับอำนาจของคปคซึ่งไม่ได้บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญเลยไม่ได้บรรจุไว้ในกฎหมายใดๆทั้งสิ้นแล้วผู้ใช้กฎหมายตุลาการไปยอมรับการใช้อำนาจออกกฎหมายมามีผลบังคับใช้ย้อนหลังเนี่ย
อืม
ผมไม่ยอมรับ
เขาเรียกว่าเสียชาติเกิดความเป็นตุลาการ
อืม
คือ
เกิดมาเสียชาติเกิดแล้วไปเป็นตุลาการได้ไง
คือคุณต้องวันนี้เนี่ยนะ
อืม
หลักการไม่มี
ครับ คือคำว่าการดูหมิ่นศาลเนี่ยประชาชนต้องลุกขึ้นมาต่อต้านและต่อสู้ตรงนี้ได้แล้วว่าเราไม่ยอมรับ
ใช่ใช่ ฮะ
การใช้อำนาจซึ่งไม่ถูกต้องตามนิติรัฐและนิติธรรม
คือคือ
ไม่ โทษนิดหนึ่งคือนิติรัฐเนี่ยนะประเทศเลวทรามต่ำช้าหรือเอ่อเขาเรียกอะไรโทษนะครับส้นเท้าขนาดไหนในโลกเนี่ยนะ
อืม อืม
มันก็เป็นนิติรัฐทั้งนั้น
อืม
ใช่
แต่ว่าให้เป็นนิติรัฐที่ไม่มีนิติธรรมมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นถูกต้องมันสิ่งที่ผิดประเทศไทยเป็นนิติรัฐแต่ว่าเป็นนิติรัฐที่ไม่ได้มีพื้นฐานมาจากนิติธรรม
อืม อืม
อ่ะ
เพราะยิ่งสิ่งที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ไม่มีนิติธรรม
อืม ก็เนี่ยฮะพอพอมาถึงตรงนี้นะครับกรณีขององค์กรอิสระซึ่งตอนนี้เรามองกันอยู่
ครับ
แล้วก็แล้วก็จะมีสมรภูมิที่จะเกิดขึ้นหน้านี้ก็คือเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับอืม
คือไอ้สมรภูมิเรื่องพระราชบัญญัติไอ้สมรภูมิเรื่องการลบโดยม็อบเนี่ยจบแล้ว
อืม จบแล้ว
เพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีความชอบธรรม
ไม่มีปัญญาแล้ว
ที่จะไปปลุกม็อบอีกมาแล้วปลุกเมื่อวานนี้คนก็ด่าโอ้พี่
ครับใช่
แล้วผม
ไปย้ำทำไมสงสารมัน
แล้วผมไปดูการ์ตูนการ์ตูนคามินเนี่ยเขียนไว้ล่วงหน้าเดือนหนึ่ง
ใช่ใช่
ใช่เ
แล้ว
ใช่ใช่
อามาดูก็ได้พี่มีแอปมา
มันจริงเลย เออเอา
มี
อ่า
มีไหมพี่
การ์ตูนคามินน่ะ
เออ
ที่ที่เป็นทางสามแพร่ง
เออ
เออ
ใช่ไหม
ทางสามแพร่ง
ทางสามแพร่งอ่ะ
อ่า
ทางหนึ่งไปสภาทางหนึ่งไปตำรวจ
เออ
ไปหาคุณคำรณวิทย์
ไอไอสุเทพ
ไม่ไม่ได้หาตำรวจไปหาท่านคำรณวิทย์
ไอสุเทพเดินไปสภาเธออ่ะผายมือครับพี่น้อง
ตองรับมันอยู่ อ่า
เชิญนะครับพี่น้องเชิญนี่ไปโดนตี
เชิญครับแล้ว
ท่านคำรณท่านคำรณวิทย์รอ
กบาล
แล้วมันจริงไหมพี่ไอผู้กองปูเข็มกับไอ
อยู่ อ่า
เออ
กับอีกคนอีกประชาชน
หกคนโดนจับไปทั้งหมดหกคนผู้หญิงหนึ่งคน
ผู้ชายห้า
เออ
เออผู้ชายห้านะครับแล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ
อยู่ที่ตชดบ้าค่าพรรคประชาธิปัตย์ทิ้งประชา
อยู่ที่ปทุม อยู่ที่ธัญญะ
ทิ้งครับ
ทิ้งครับทิ้ง
ประชาชน
พรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ทิ้งปูเข็ม
เออ
ทิ้งมวลชนทั้งหมดแล้วแล้วก็ไอ้แปดสิบกว่า
แล้วก็ แปดสิบห้าคน เอ็น บีทีศาลตัดสินจำคุก
อ่าครับผม อ่า
ครับ
หนึ่งปีแปดเดือน
วันนี้ไอ้ไอ้วัชระไอ้แจ็ควัชระเพชรทองมันบอก
อ่า
มันไม่มีอาวุธ
อ่า
คนนี้เนี่ยผมไม่ทันแล้วเนี่ยมันมี
คือจำเลยที่หนึ่งพี่ผมจำได้คือจำเลย
อืม
ไม่เปิดให้ดูเลยว่าไม่มีอาวุธจริงหรือเปล่า
ที่หนึ่ง
มันกองเต็มเลย
เรามีรูป
ไม่
มีมีไม้กอล์ฟนะมีมีด
เออ
พี่ขา
อาวุธเต็ม
เขาเรียกอาวุธและสิ่งเทียมอาวุธมันก็ได้ทั้งนั้นแหละ
คือศาลศาลมีคำพิพากษาจำเลยมีจำเลยที่หนึ่งกับจำเลยที่ไหนผมจำไม่ได้จำเลยที่หนึ่งพกอาวุธโดยไม่มีใบอนุญาต
อืม อืม อืม
เอางั้นก็ต้องเป็นอาวุธร้ายแรงสิ
ลงโทษ ลงโทษคืออาวุธปืน
อ่าอ๋อปืนใช่มีมีปืนไป
ปืน
มีปืน
ไปไปจี้ด้วย
อ่า
เออ
อืม
คือศาลมีคำพิพากษาตัดสินแล้วนะครับพรรคประชาธิปัตย์
อืม
ไม่ใช่ว่าเรายกเมฆขึ้นมาเฉยๆ
ก็ก็ไอ้แจ็คมันเลยบอกในสภาบอกไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีปืนไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธแต่วันนี้ผมนี่พอดีมันไม่ทันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่นได้
อ่ะ แต่ก็คือ
ก็คือโอ้โหเพียบเลย
อำนาจ
พร้อมใบกระท่อม
เออ โอ๊ยทุเรศที่สุดเลย
มันก็โดนสองข้อหาในพกอาวุธแล้วก็มี
อ่ะ
และ
ยา
ยา
ยาเสพ
เสพติด
เสพติดเออพี่มีใบกระท่อมทุเรศสุดๆ
ประเภทสาม
เออ
เลยอ่ะนี่
ก็ไม่รู้
นี่อีพันธมิตรจะเสพเนี่ยให้มันมีคลาสยาองยาไอเนี่ยหามาบ้างได้ไห่มเอาใบกระท่อมเนี่ยมันทุเรศต่ำสะทนที่สุดไอ้
ไม่ใช นี่เต้ เองไม่ใช่ไม่ใช่พวกเขาไม่รู้หรอกมันจะถึงมาม้วนๆแล้วมันเคี้ยวเหมือนเคี้ยวเ
คุณไม่เข้าใจ
โอ๊ยพี่ขามัน
คี้ยวใบไม้อะ เคี้ยว
มันไม่มีคลาสนะโอ๊ยรับไม่ได้อย่าแหยง
ไม่ทนทนแดดไม่ทนน้ำแล้ว
แม่เขาเขาก็อยู่แถวนั้นน่ะคนปากใต้ชอบเคี้ยวใบกระท่อม
โอ๊ย โอ๊ยอย่าแหยง
เอาละครับนะ ก่อนจะแหยงมากไปกว่านี้เต้นะวันนี้พาแลก็มาถึงนาทีท้ายแล้วครับอนาคตข้างหน้าสถานการณ์การเมืองเนี่ยตอนนี้เบาครับหุ้นวัน
ครับผม
วันนี้ขึ้นเท่าไหร่พี่
จันทร์วันจันทร์หยุดนะฮะวันนี้ขึ้นสิบเจ็ดจุดวันอังคารเนี่ย รีบซื้อซะ เดี๋ยวขึ้นได้ยาวครับ
อ่ะพรุ่งนี้วันศุกร์พรุ่งนี้วันศุกร์ซื้อได้อีกวัน
ไม่วันศุกร์วันศุกร์นี่อย่าเพิ่งไปซื้อมันหยุดสามวัน ซื้อวันอังคาร นะอะไรเปลี่ยนแปลงพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ขอราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ